สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ 6 มกราคม 2567 ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับ อันนี้ผมไม่ได้มา ประชดกันไหนกันแหน่หรืออะไรนะครับผมจะ ถามไถ่ ความจริงกันนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่ได้เงินนะครับ และ ก็คงไม่ได้เงินนะครับเอ๊ะงงไหม ยังไม่ได้เงินและก็คงไม่ได้เงินเพราะอะไรครับเพราะผมก็ย้ำหลายครั้งแล้วว่าเงินมันไม่มีจริง นะครับเป็นยังไงบ้างครับก่อนปีใหม่เงินจะออก นี่หลังปีใหม่นะครับ บางคนบอกผมว่ามันมีคลิปบางคลิปบอกว่าเดี๋ยวจะออกนะครับวันที่3 4 5นะครับเป็นยังไงครับ นี่ก็6เลยนะครับวันเสาร์ที่6 มกราคมปี67นะครับ และเดี๋ยวก็คงจะเป็นวันจันทร์วันอะไรอีกไปเรื่อยๆนะครับ มีบางคนบอกว่าเขาเลื่อนไปทันเขาเลื่อนไปกุมภาพันธ์แล้วคุณอเนก โอ้โหแต่ผมทายว่าไม่กุมภาพันธ์หรอกครับ เขาน่าจะเลื่อนไปช่วงสงกรานต์เลยทีเดียวนะ อันนี้นี่ผมเปิดโอกาสนะเปิดโอกาสให้เลื่อนถึงสงกรานต์เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีจริงไง สรุปแล้วก็คือถ้ายังไม่ตาสว่างก็ ถูกหลอกข้ามปี นะ ที่ผมจะพูดถึงเนี่ย ผมจะพูดถึงเรื่องนี้ต่อนะครับก็คือเรื่อง ศิวิไลยุคศิวิไลนะครับ มันมีพูดในกลุ่มเงินบุญเยอะมากเลย นะครับยุคศิวิไลและยุคนี้เป็นยุคศิวิไลเราจะเข้าศิวิไลแล้วนะครับผมจะบอกให้จริงๆนะเนี่ย เราไปตีความหมายกันผิด ซะมากกว่านะครับเพราะอะไรครับ คือคนที่ทำนายยุคศิวิไลเนี่ยมันอาจจะมีในสมัยก่อนที่ถ้าเราเชื่อเรื่องการทำนายอนาคตนะครับ เขาอาจจะมองเห็นโลกในปัจจุบันเนี่ย ว่าเป็นยุคศิวิไลนะครับคือจริงๆยุคศิวิไลเนี่ย อันนี้ ทุกคนลองคิดตามนะ อันนี้ตามความคิดของผมนะแต่ทุกคนลองคิดตามว่าเป็นไปได้ไหม ยุคศิวิไลเนี่ยผมว่ามันเกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้น สัก20 กว่าปีก่อนตั้งแต่เริ่มมีอินเทอร์เน็ตนะครับคือพอมีอินเทอร์เน็ตปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นยุคศิวิไลแล้วนะครับเห็นไหมปัจจุบันเนี่ย เราจะติดต่อกันเนี่ยใช่ไหม สมัยก่อนต้องเดินทางไปหากัน ข้ามน้ำข้ามฟ้าไปต่างประเทศนะครับข้ามทวีป นะเดี๋ยวนี้พอมีอินเทอร์เน็ตเป็นไงครับเราสามารถแชทคุยกันได้ทุกมุมโลก ศิวิไลไหมครับใช่ป่ะเราสามารถทำงานอยู่ตรงไหนก็ได้ ของโลกนะครับทำงานอยู่ประเทศไทยแต่ว่ารับเงินที่อเมริกาก็ได้ ถูกไหมครับมีนะครับก็พวกแพลตฟอร์มต่างๆ นะครับใช่ไหม เห็นไหมในไม่ว่าจะเป็นแอปแดงแอปฟ้าเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่ง TikTok เองเนี่ยใช่ไหมครับ ค้าขายออนไลน์กันก็รับเงินจากทางจีนถูกไหม มันเป็นยุคศิวิไลจริงๆนะเอาผมเปรียบเทียบนะว่า พระราชาสมัยก่อนเนี่ยเปรียบเทียบกับคนธรรมดายุคนี้ ต่างกันเยอะไหมครับความเป็นอยู่นะครับไปไหนมาไหนก็รวดเร็วมีรถนะครับ มีเครื่องบินมีอะไรหลายหลายอย่างนะ ก็คือเราสามารถสื่อสารกันได้โดยที่ไม่ต้อง ฝึกสมาธิเลยนะครับไม่ต้องมีหูทิพตาทิพนะครับ ทุกมุมโลก มันสื่อสารถึงกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ ไอการเงินระบบต่างๆเนี่ยโอนเงินระหว่างประเทศทำได้หมดแล้วอย่างนี้ไม่เป็นศิวิไลหรอครับ คือ ศิวิไลเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วนะครับแต่ทีนี้ เงินบุญเนี่ยพวกเงินบุญจะไปตีความ ศิวิไลคืออะไรครับทุกคนต้องมีเงินใช้ มีเงินแจกมีเงินอะไรนะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ นะครับมันผิดหลักความเป็นจริงเลย คือคุณอยู่ในยุคศิวิไลคุณต้องหาเงินนะครับเพื่อให้ตอบสนองความเป็นศิวิไล นะครับ คุณเงินเยอะคุณก็ซื้อความศิวิไลได้เยอะ คุณเงินน้อยคุณก็ซื้อความศิวิไลได้น้อยแต่ยังไง มันก็หนีไม่พ้นมันก็ต้องวนเวียนอยู่ในโลกนี้นะครับโลกของอินเทอร์เน็ต อย่างที่ผมคุยกับคุณเนี่ยใช่ไหมครับถ้าเป็นสมัยก่อนเป็นไงครับผมก็ต้องไปออกสื่อ ใช่ไหมออกสื่อหลักออกอะไรออกอากาศต้องมีสปอนเซอร์นะครับอันนี้ไม่จำเป็นเลยเราสื่อสารกันได้โดยผ่านอินเทอร์เน็ต นะครับเนี่ยศิวิไลแล้วเราไม่ต้องไปมองไกลนะครับว่า ศิวิไลมันมาหรือยังศิวิไลจะต้อง มีเงินมาแจกคนละล้านนะครับ จะต้องปลดหนี้จะอะไรนะครับมันไม่มีหรอกครับ ศิวิไลคือ ยุคนี้แหละยุคที่คุณกับผมกำลังคุยกันนี่แหละ มันเกิดมา20 กว่าปีแล้วตั้งแต่เริ่มมีอินเทอร์เน็ตเพียงแต่ตอนนั้นน่ะความเร็วมันยังไม่เร็ว นะครับในการสื่อสารใช่ไหม เรามีตั้งแต่อะไรครับตั้งแต่มี อะไรล่ะตั้งแต่ มีโลกออนไลน์ ต่างๆที่ เข้ามาเนี่ยครับ นี่คือยุคศิวิไลแท้จริงนะครับคุณจะเดินทางไปไหนสมัยก่อนเป็นไงถ้าเกิดเราดูเรื่องบุพเพสันนิวาสพรหมลิขิตใช่ไหมครับ จะต้องเดินทางแบบเป็นเดือนอ่ะกว่าจะไปถึงอย่างนี้เครื่องบินมี นะครับ หรือถ้าไม่อยากไปเครื่องบินใช่ไหม เรามีอะไรครับมีระบบออนไลน์คุยกันได้อย่างที่ผมคุยกับเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยครับเห็นไหม แม้กระทั่งถูกหลอกก็ถูกหลอกออนไลน์นะครับเดี๋ยวนี้ มันหมดสมัยโจรมุมตึกแล้ว ใช่ไหมสมัยก่อนดักปล้นกันมุมตึกตามที่เปลี่ยวๆเนี้ย มันปล้นในมือถือปล้นในโลกออนไลน์ โจรมันก็ศิวิไลเป็นนะครับดังนั้นเนี่ย โลกศิวิไลเนี่ยมันมาแล้วนะครับไม่ต้องไปรอความหวังไม่ต้องไปบอกว่า แก๊งเงินบุญจะบอกยุคศิวิไลจะมีคนมาให้จะปลดหนี้ ไม่มีครับ ศิวิไลอยู่ที่ตัวคุณเองนี่แหละ ที่จะทำหรือไม่ทำ ทุกอย่างมาพร้อมแล้วอยู่ที่เราจะ สานต่อหรือไม่นะครับหรือว่าเราจะถูกหลอกต่อไป นะครับก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะครับก่อนอื่นก็ ปีใหม่มาหลายวันแล้วนะครับก็ <laughs> ใครที่ยังไม่ตาสว่าง ผมพูดตรงนะ ก็ช่วยไม่ได้ ใครที่ตาสว่าง ผมก็ยินดีด้วยนะครับ เราเข้าสู่ยุคศิวิไลซ์แล้วนะครับ ศิวิไลซ์ อยู่ที่ตัวคุณเองจะรองรับ สิ่งนั้นได้หรือไม่นะครับ อยากทำมาค้าขาย มันมีแพลตฟอร์มเยอะมากมายที่คุณจะทำบนโลกออนไลน์นะครับ หรือคุณจะถูกหลอกออนไลน์ก็ ถ้าไม่ไตร่ตรองก็มีสิทธิ์ที่จะถูกหลอกเหมือนกันโอเคครับ ย้ำเราเข้ายุคศิวิไลซ์แล้วนะครับ และเงินบุญก็ไม่มีจริงนะครับ ตาสว่างกันได้แล้ว นะครับสวัสดีครับ